ลงสมมาเจ้าเลย
โลส้มนะ
ไม่นานพ้น
โอ้ดินได้หรอ
นั่นไงนั่นไงดิ้นไหม
สั่นละ
นิดเดียวนะหันแตะนิดเดียวนะ
เออ มันตาย
แตะหาสันแตะ
มันตายหัว
เออ นิดเดียว
ทีนี้เข้ามาเรื่อย
เออเริ่มเริ่มละ
เราขยับขึ้นไปบนต้นนิดๆนะ
ตรงคอมันนะโยมเนาะ
เริ่มเริ่มดิ้นได้ยังคะ
ดีละดีละดีเยอะแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วมาทางนี้
ขยับอันนี้ดิอันนี้ดินแห้งแล้วเนี่ยนี่ดูดูเพี้ยนเลย
โอ้อันนี้อันนี้ดิ้นเยอะค่ะตรงนี้ค่ะ
เอาละ
นี่ค่ะ ขึ้นไหมคะ
ๆห้องกับบัตรกดแห้งเนาะ
แต่นิดเดียวนะ
ลูกๆเท่านั้นเองค่ะลูก
เออห้ามได้กดเลยเขาลูกนิดเดียว
โอเค ได้ละ
อ่ะ
ดินแต่นะ
เออ
เออ
อันเดียม
เออ
เขาเขามาได้เขย่ามันแหละ
ไม่ค่ะ
ที่ผมเอานิ้วเตะรูปมันได้เขาเนี่ยรูป
ห้ามเจ็บมดนะเอาแค่นี้เนยแล้วก็เอาเตะลงน้อยเดียวนะ
แบบลูบๆไล่ๆมันอะไล่ๆไล่ๆไล่
ต้องสามนิ้วนิ้วเดียวก็พอแล้วนี่
ใช้แค่นิ้วเดียวนะ
เอานั่นมันได้แตะนั่นน่ะ โอ้ยเจ๊เหรอ
หนัก
แสดงว่าชอบ
อ๋อถ้าจะลูบคอเนี่ยถ้าจะเดียมแต่แล้วนะพี่น้อง
ไหนขึ้นไหมขึ้นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลูบคอเนี่ยมันเดียมเหรอเจ๊เหรอ
เออ
โอ้สำคัญแห้งนะ
เออนั่นไงนั่นไงปลายมันดิ้นดุกดุกดิกดิกขึ้นแล้ว เออ
มันเดียมเปียกคอมาเลย
เออ
เห็นไหม
ถ้าไม่ได้แตะเลยนะ
เออ
อ๋อ เดียมแตะน่ะ
อ่ะตอนนี้นิ่งละเออลองลองทดสอบดู
ล้มไม้หน่อย
อ๋อตอนนี้
ระวังลมพัดมันจะเหมือนกันนะในการมันหนิ่งเลยเนี่ย อ่ะ อ่ะ
นี่ไงนี่ไงปลายปลายปลาย
เนี่ยครับนี่นี่
ปลายปลาย นี่นี่นี่
เดียมเนาะ
เออ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ปลายมาดุ้งดุ้ง
เมษามาปลูก เมษามาปลูก
อ่ะทีนี้เอาโคนอีกเจ๊
นี่นะ แตะนิ้วเดียว
สั้นก็
เออ
เออเขาก็ได้อยู่ได้พักอย่างมันทุกอย่าง
เออนะ
อ่ะ
เออ
อะไร
อะไร
อ๋อ
สั่นเลย
เนอะ
ปลายปลายมันจะสั่นปลายปลาย
เออ
ยอดมันนะ
อ่าถ้าภาษาเหนือว่าต้นจิ๊เดียมอ่าภาษากลางที่
ค่ะ แจ็คกะเดียแจ็คกะเดีย
เออนั่นจักรจี้นั่นแหละ
ค่ะอันนี้ท่านท่าน ได้เอามาปลูกนานยังคะ
โยมเอามาปลูกประมาณสักสามปี สามปี
อืม ค่ะ
เออแล้วมันก็กว่ามันจะขึ้นได้บางปลูกมาสองต้นตึงหนึ่งตายไปแล้ว
ค่ะ
มันมันมันจะอยู่ในพื้นที่มากกว่านี่นะมันอยู่ในพื้นที่มากกว่า
อืม ค่ะ
คือปลูกยาก
ปลูกหญ้าออกมานอกพื้นที่มันก็ตาย
อ๋อ
มันมันไม่ออก
คือลักษณะเด่นของมันจะเป็นยังไงฮะอาจารย์
มันมันอยู่มันจะอยู่ในเฉพาะพื้นที่ของมันมันไม่ไปที่ไหน
คือเวลาเราเราถูกต้นมันอะไรไงคือเราเราไป
เวลาเราเราจับปุ๊บมันก็จะมันก็เหมือนกับเหมือนเขย่าอ่ะ
เออ
แต่เราไม่ได้เขย่าไงเราแค่แตะนิดเดียว
ค่ะ
เหมือนกับจักรจี้อะเขาว่า
เออมันเหมือนกับมันมีความรู้สึก
ใช่ จักรจี้
ค่ะ
ถ้าภาคเหนือว่าจีเดียมถ้าภาคเหนือถ้าภาคกลางว่าจักรจี้อย่างเงี้ย เหมือนว่าเราโดนโดนตัวมันไม่ได้มันจะมันจะเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วต้นต้นนี้ค่ะมันมีนอกจากเอ่อลักษณะพิเศษของมันแล้วที่คนที่นำมาปลูกในพื้นที่เขาเอามาใช้ประโยชน์
มันออกเองนะมันออกเองเลยเหมือนว่าเหมือนกับป่าเฉพาะของมัน
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
มันออกในพื้นที่ของมันเอง
อืม ค่ะ
ไม่มีใครนำมาปลูกคือว่าจู่ๆทุกคนมาก็เห็นแบบนี้
อืมแล้วชาวบ้านที่ก่อนมาเนี่ยเขาเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นด้วยไหมคะ
เขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เขาอยู่ในป่ามันก็อยู่ในป่าเขาก็ ไม่ได้ จู่ๆชาวบ้านบางกลุ่มเขาไปเขาบางทีเขาไปจับเอ๊ะทำไมมันมันเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อมันเองเงี้ย
อืมอืม อ๋อ
ที่ในหมู่บ้านนี่มีเยอะไหมครับ
หมู่บ้านนี้มีแค่พื้นที่เดียวที่ต้นไม้จีเดียมอยู่นะพื้นที่เดียวคนนั้น
คือบ้านศพลีนี่นะ
บ้านโสบีอ่ะบ้านอื่นไม่มีเลยอย่างเงี้ย
เออ บ้านอื่นไม่มี
แต่เขาก็พยายามจะเพาะปลูกมันไปมันก็ตายอย่างเงี้ยมันมันไม่ยอมออกให้
ก็ดูแล้วมันคล้าย อืม ดูแล้วลักษณะคล้ายๆเป็นต้นพวกประเภทต้นข่อยอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่เอาเอาแบบนั้นนะเป็นต้นไม้ล้มลุกเนาะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืมถ้ามันสูงจริงๆโตจริงๆนี่มันจะต้นขนาดไหนอะ
ประมาณสองเท่าประมาณนี้ประมาณขนาดนี้สูงสุดขนาดนี้มันไม่โตขนาดไหนเป็นต้นไม้ล้มลุกประเภทล้มลุก
อืม อืม